อยากรู้ไหม ว่าแหวนนี้ นี้ ออมจะเอามาทำอะไร คือ อย่างนี้ค่ะท่านผู้ชม คือแหวนเนี่ย เนี่ย เราจะเอาไปเราเปลี่ยนละครแล้วนะ ละครเจ้าสาว เจ้าสาวชุดไม่เจ้าสาว และ และใครอยากจะชม ก็อย่าลืมโพสต์มากันเยอะๆนะ ถ้าไม่โพสต์กันไม่เป็นไร เราก็จะเล่นแบบ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ แชร์ กด subscribe เพื่อ ติดตามและรับชมคลิปใหม่ๆนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่ง กุ้งกิ้ง ให้พวกเราด้วยนะคะ ให้แกบอกกระดาษแกพี่อา บายบาย